สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า ขอโอกาสคณะสงฆ์ขอเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่เจ้าภาพญาติธรรมแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของผอ.เอนก ผาเข็มในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ขอเชิญทั้งหลายได้นั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ นั่งบนเก้าอี้นั่งขัดสมาธินั่งอยู่ใต้ร่มไม้ อยู่ในการสงบไม่คุยกัน เพื่อที่จะได้น้อมส่งดวงจิตวิญญาณ บูชาและลึกถึงบุญคุณของผอ.เอนก ผาเข็ม วันนี้พวกเราได้มาร่วม ส่งสการมาอะไร มาปลงธรรมสังเวช ชีวิตสุดท้ายจะต้องเป็นอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความตายเป็นที่สุดรอบ แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา อุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะ เมื่อผู้ที่ตายไปแล้วทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว ตันหิตัสสะสกังโหติตันจะอาทายะคจติ บุญและบาปนั่นแล ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน ตันจัสสะอนุคังโหติฉายาวะอนุปายินี บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเข้าไปเหมือนเงาตามตัวเข้าไปฉะนั้น ไม่ว่าเราไม่ว่าใคร ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้ บุญและบาปนั้นจะติดตามเราไป จะต้องเป็นของเราแน่นอนจะเป็นของคนอื่นไม่ได้ พอเอนก ผาเข็มท่านได้ทำหน้าที่ ท่านได้เป็น บุคลากร ที่มีคุณค่าในทางการศึกษา ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นผอ.ได้เป็นผู้ที่ เป็นพ่อพิมพ์ของโลกของพิมพ์ของชาติท่านได้ ทำคุณงามความดีไว้มากพอสมควรทั้งทางโลกทางธรรม แม้แต่ทางธรรมท่านก็ได้มาจำศีลอยู่ที่กับอาตมาก็หลายศีล ช่วงในพรรษา ไปนั่นไปนี่ไปทำบุญ แม้จะตายก็ยังฝากฝังลูกหลานพี่น้อง ให้มาเผาศพที่วัดดอนกู อยากให้ อาจารย์ทำให้มันเรียบง่ายที่สุดไม่ให้มีพิธีตองอะไร ไม่อยากยุ่งยาก เพราะผอ.อเนกท่านเป็นคนเรียบง่าย เราไปกับเพื่อนผอ.ด้วยกันเขาไม่ได้คิดว่าท่านเป็นผอ.เพราะท่านแต่งตัวแบบ บ้านๆไม่มีอะไร เขาว่าเป็นครูน้อย เขาไม่ได้ว่าเป็นผอ.นี่คือความสมถะความเรียบง่ายของท่าน แม้จะวาระสุดท้าย ท่านจะตายอาตมาก็ไปเยี่ยมไปบิณฑบาตวันนั้น บอกว่าผอ.เอ้ยอาตมามาแล้วเด้อบอก ก่อนที่จะไปชุมพร บอกว่าอย่าเฝ้าตายเด้อ วันที่3มันจะไปชุมพรไปปักใต้ไปกิจนิมนต์ อย่าเฝ้าตายเด้อให้มาแต่ชุมพรสก่อนหันใจยาวๆไว้บอกหยอกเรา บอกว่าครับว่าพอมาถึงแล้วไปบิณฑบาตวันนั้นก็บอกว่าวันที่จิต บอกมาแล้วมาแล้วเด้อบ่ต้องห่วงบ่ต้องย่านเด้อ ยกมือได้อยู่ พอยกมือแล้วก็ถิ่มมือบ่มีแห้ง บ่ต้องห่วงน้ำขาบน้ำคิงน้ำศิริระร่างกาย ลูกเต้าลูกหลานพี่น้องเขาสิเมียนให้ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงเรื่องนั้นให้ห่วงใจเจ้าของให้รักษาใจเจ้าของให้ดีๆบ่มีผู้ใดสิเมียนจิตเมียนใจเฮาได้เด้ ลูกเมียญาติพี่น้องเพิ่นก็เมียนใจเฮาบ่ได้ แต่ขาบคิงเขาสิเมียนให้เฮา ให้ปล่อยให้ว่างให้มีสติอยู่กับ ลมหายใจอยู่กับพุทโธอยู่กับธัมโมอยู่กับสังโฆเด้อ นะให้อยู่กับธัมโมอยู่กับสังโฆ ให้มีสติเด้ออย่าได้คิดได้ห่วงผู้ใด ก็คือรับรู้รับทราบ พอกลับมาพ่อบายก็ว่า พออ่อนออกไปละ ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้มานานกินอะไรเอายาอะไรให้ดีก็ไม่อาตมาซื้อยาขวดละ 2,000 อะไรต่างๆเอามาให้ก็ว่ามันจะดีมันก็ไม่ดี มันเป็นอะไรที่มันถึงวาระ แม้ จะไม่เป็นไข้ไม่ป่วยในโรคมะเร็งไม่โรคอะไรมันก็จะตาย จะอยู่ถึงชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา พอเรามางานศพพ่ออเนกเนี่ยให้ญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติผู้เป็นเพื่อนพี่น้องของท่าน อย่างน้อยๆให้พวกเราได้ปลงธรรมสังเวชเตือนสติแต่ละครั้งที่เรามางานศพ ว่าวันหนึ่งคนอื่นเขาจะมางานศพ กับเรา เรามางานศพคนอื่นต่อไปคนอื่นก็จะมางานศพเรา แต่ก่อนที่จะตายให้เราทบทวน ชีวิตของเราที่ผ่านมาบุญกุศลคุณงามความดี สิ่งที่เราได้กระทำฝากไว้ในโลกนี้ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มีคุณหรือไม่มีคุณ ทำดีหรือไม่ได้ทำดี ให้เราได้น้อมพิจารณาย้อนหลังว่าสิ่งที่เราได้เกิดมาได้กระทำได้จนชีวิตอยู่ทุกวันนี้ กำไรหรือขาดทุน บุญกับบาปเนี่ยอันไหนมากกว่ากันดีกับชั่วอันไหนมากกว่ากัน สุขกับทุกข์เนี่ยอันไหนมากกว่ากัน ให้พวกเราได้ตัดสินให้ชั่งใจ ให้ดูใจตนเองว่า เราเกิดมาเราได้กำไรไหม เราเชื่อไหมว่าชาติหน้าชาติก่อนมีสวรรค์นรกมีมรรคผลนิพพานมี เชื่อไหมว่าตายแล้วไม่แล้ว ตายแล้วมันจะต้อง มีสิ่งที่จะไปอีก คือบุญกับบาป คือจะติดตามเราไป เอาอะไรไปไม่ได้ในโลกนี้ มียศมีลาภมีเกียรติมีตำแหน่งหน้าที่มีอะไรก็ตาม ไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าไปหายมพบาล เขาไม่ได้ถามนะว่าคุณเป็นผอ.อเนกไหม เป็นนายกรัฐมนตรีไหมเขาไม่ได้ถาม คุณเป็นพระไหมไม่ได้ถามเขาไม่แต่ถามว่าคุณทำบุญทำบาปอะไรมา ปรโลกเบื้องหน้าไม่ได้วัดกันอยู่ที่ยศอยู่ที่ตำแหน่ง วัดกันด้วยบุญ อย่างนั้นโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายให้พวกเราได้ตระหนักให้เราได้คิดว่าชีวิตนี้น้อยนักสั้นนัก สังขารทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วเสื่อมเป็นธรรมดา ในเมื่อเราเห็นว่ามันเกิดแล้วเสื่อมเป็นธรรมดาเราจะเอายังไง เราจะเข้าใจไหมความจริงที่เราเห็นอยู่ต่อหน้านี้ว่าความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บไข้เป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา จะไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้รับทำกรรมนั้นสืบไป คนอื่นไม่เห็น ก็เป็นกรรม บุญกับบาปใครเห็นไม่เห็นก็เป็นบุญเป็นบาป ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าใครเห็นไม่เห็นใครรู้ไม่รู้ตัวเรานี่แหละเป็นคนรู้ เป็นคนเห็น เห็นตนเองกระทำอะไรไว้บ้าง มันจะไปฟ้อง มันจะไป สั่งสมมันจะไปให้เราได้รับผล เราจะลืมบุญลืมบาปแต่เขาไม่เคยลืมเรา ความแก่ความเจ็บความตายเราจะลืมเขาก็ไม่ลืมเรา อันนี้คือสัจธรรม สิ่งที่พวกเราที่จะมาทำความเข้าใจ ว่าชีวิตนี้มันเป็นอย่างนี้ มันแก่เป็นธรรมดามันเจ็บเป็นธรรมดามันตายเป็นธรรมดา แล้วเราจะอะไร มีใครอะไรเอาอะไรไปบ้างในโลกนี้ เราไปงานศพแล้วมีใครเอาอะไรไปบ้าง แม้แต่ร่างกาย ที่เรารักเราห่วงเราหวง ก็เอาเราไปไม่ได้ ไม่มีใครเอาร่างกายไปได้ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในโลกนี้ ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองรถลาที่ไร่ที่นาที่สวน ตายไปแล้วก็มีใครไปไม่ได้นี่คือความจริง มีแต่บุญกับบาป กายนี้ตายแน่นอนแต่จิตดวงนี้มันไม่เคยตายให้พวกเราจำไว้เลย จิตดวงนี้มันจะไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนร่างท่องเที่ยวใน31ภพภูมิ ไปเกิดเป็นเทวดาไม่เป็นพรหมไปนิพพานแล้วจะมาเป็นมนุษย์อีก หรือไปจะเป็นเปรตเป็นอสัตว์เดรัจฉานอสุรกายสัตว์ก็คือจิตดวงนี้แหละ เราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายเราเนี่ยคือจิตจิตดวงนี้มันจะพาบุญมันจะเอาบุญเอาบาปไป ใครที่จะเข้าใจในความจริง ในสัจธรรมว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ร่างกายนี้เป็นทุกข์ร่างกายนี้ไม่เที่ยงมีแต่รังของโลก มีแต่โลกมีแต่ภัย ไม่เก็บอะไรก็เก็บอันหนึ่ง มีแต่ทุกข์ ทุกข์ประจำสังขารเกิดแก่เจ็บตายทุกข์จรโศก กับปริเทวะเศร้าโศกพิไรลำพันธ์ไม่ได้ดังอกดังใจเนี่ยคือทุกข์จรทุกข์เนืองนิดอุจจาระปัสสาวะหิวกระหาย ทุกข์เพราะโลกธรรม มียศเสียมโยบมีลาภเสียมลาภสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ทุกข์เพราะวิบากกรรม ทุกข์เพราะการแสวงหาอาหารทุกข์เพราะทะเลาะวิวาท โดยรวบยอบแล้วก็คือทุกข์ด้วยขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะเข้าไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเราของเราเป็นตัวกูของกูลูกกูผัวกูเมียกูหน้าที่กูงานงานกู อะไรมีแต่ของเราของกูหมดมันก็เลยเกิดความทุกข์ ความเล่าร้อนกิเลสตัณหาโกรธโลภหลงมันก็มาจากตัวกูของกู มาจากความยึดมั่นถือมั่นมั่นหมาย อะไรนิดอะไรหน่อยพูดอะไรนิดหน่อยไม่ได้จะฟ้องร้องจะดูหมิ่นกันไม่ได้ ทางโลกเขามีแต่จะฟ้องร้องกันมีแต่จะเอากันให้ตาย จะให้อภัยอโหสิกรรม เวรย่อมระงับในการจองเวรเนี่ยไม่ค่อยมี นี่คือโลกที่มันเต็มไปความเล่าร้อนเต็มไปด้วยความ ที่มนุษย์ทั้งหลายกำลังเหินห่างศีลธรรม ไม่ได้สนใจเรื่องความจริงไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะ ไม่ได้สนใจเรื่องความว่าชีวิตของเราเกิดมานะ เราจะไปยังไงชีวิตของเราหลังจากตายไปแล้วเราจะเอาอะไรไปได้ เพราะเราไม่ได้พิจารณา เราเกิดมาเพื่ออะไรชีวิตนี้จะอยู่อย่างไร จะอยู่ยังไงให้มันมีกำไรจะอยู่ยังไงให้มันมีค่า จะอยู่ยังไงให้มันมีคุณค่าจะทำยังไงให้ คนรักคนคิดถึงเรา ก็ไม่มีอะไรมีแต่คุณงามความดี ความดีเท่านั้นที่จะเป็นชื่ออยู่ก้องโลก พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้ว60กว่าปี 2566 ปี ท่าน ปรินิพพานมานานแล้วแต่ความดีของท่านยังชื่อก้องโลกอยู่ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ ชื่อเสียงของท่านหายไปเพราะความดีที่ได้ทำไว้ ท่านบอกท่านสอนพุทธบริษัทเวไนยสัตว์เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ บอกสอนแต่เรื่องดีๆ อย่าทำบาปนะให้ทำบุญนะให้ทำกุศลนะ เส้นทางบุญเส้นทางบาปท่านบอกท่านตรัสไว้ใครอยากไปสุคติให้เดินตรงนี้ใครอยากไปทุคติให้เดินตรงนี้ อย่าได้คิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มี ถ้าบาปไม่มีบุญไม่มีคนเกิดมามันก็คงจะเป็นเหมือนกันหมดถ้ารวยก็คงรวยเหมือนกันหมด ถ้าสวยก็สวยเหมือนกันหมดเพราะนั่นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คือบุญกับบาปเป็นตัว ที่จะจัดสรรให้มนุษย์ทั้งหลาย เป็นไปตามกรรมอย่างนั้น ถ้าพวกเราอยากจะมีความสุข ถ้าพวกเราอยากจะมีความเจริญก็ขอให้เราได้ระลึกถึง บุญกุศลทานศีลภาวนานี้ จะไปเกิดภพไหนชาติไหนพวกเราก็จะไม่ลำบาก แม้มาเป็นอัตภาพมนุษย์นี้ก็จะไม่ได้ลำบาก จะ มีอยู่มีกินด้วยอานิสงส์ของทานกุศล จะมีโภคะมากจะมีทรัพย์มาก โดยอานิสงส์ของศีลที่เรารักษาไว้ดีแล้วจะทำให้เราไม่มีโรคมีภัยจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงจะทำให้อายุยืน โดยอานิสงส์ของการเจริญภาวนาจะให้เรามีสติปัญญาไม่หลงโลกไม่หลง ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรให้มาก ปล่อยวางได้ไม่ตีราคาในโลกนี้ ไม่เห็นโลกนี้ว่ามีเป็นแก่นสาร ความสุขความทุกข์ในโลกนี้มันก็ ไม่เห็นอะไรมีแก่นสาร จะว่าสุขก็ไม่ใช่รูปรสกลิ่นเสียงมันมีแต่เพลิดเพลินมีแต่สนุกสนาน กินอะไรอร่อยนึกว่าจะมีความสุขมันก็แค่นั้น ได้สัมผัสได้ลิ้มรสได้อะไรก็ตามมันก็มีแต่แค่นั้น เกิดดับเกิดดับ ไม่เห็นมันสุขแท้จริง เพียงแต่เรามาหลงมายึดมั่นถือมั่นมาเพลิดเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มนุษย์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเพราะหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ล่ำไป แก่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตนเองแก่จะตายแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตนเองตายก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเอาอะไร ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่จนตาย หลงจนตายยึดจนตายไม่ได้คิดว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นตายไม่ได้สนใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ได้เคยคิดไม่ได้เคยพิจารณาไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้มีแต่หลงยึดมั่นถือมั่นหลงตัวกูของกูอยู่จนตาย นี่คือมนุษย์ทั้งหลาย ที่ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ก็เลยเป็นทุกข์อยู่ล่ำไป ลูกตายเสียพ่อเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มีแต่ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่รู้เท่าทันความจริง ความโศกความเศร้าพิไรรำพันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ทางโลกสูงๆพระราชาก็ร้องไห้ เวลาญาติทั้งหลายประยุรญาติทั้งหลาย เกิดความตายเกิดความไม่อยู่ดีมีแหง จะจบสูงขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะบรรเทาโศกตัวนี้ได้ คนละส่วนกัน นอกจากผู้นั้นจะเข้ามาเรียนรู้ธรรมะ เข้ามารู้ว่าความจริงเป็นอย่างนี้ ความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา แต่ มา เจอกับลูกกับสามีกับญาติเราเราจะเศร้าโศกเสียใจ แต่ถ้าเรามางานศพคนอื่นเราจะไม่เศร้าโศกเสียใจจะไม่ร้องไห้เหมือนญาติของเขา เพราะไม่ใช่ญาติเรา แต่พอเป็นญาติเราเราจะเสียใจมากถ้าเป็นลูกเราถ้าเป็นสามีเรา ถ้าเป็นภรรยาเราถ้าเป็นพ่อแม่เราเราจะเสียใจเพราะความอาลัยเพราะความผูกพันเสน่หา ทำให้มนุษย์ทั้งหลายจึงมีความทุกข์ทุกข์เพราะรัก ถ้าไม่มีธรรมะมันจะทุกข์ ความทุกข์มันเกิดจากความรัก รักลูกรักผัวรักเมียรักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่พอสิ่งเหล่านั้นล้มหายตายจากพลัดพรากเราก็จะทุกข์เพราะเราไปรักไปยึด เราไม่ได้วางใจไม่ได้ทำใจว่าสักวันหนึ่ง คนที่เรารักมากๆจะต้องแก่จะต้องเจ็บต้องตาย เราไม่ตายก่อนเขาก็จะตายก่อน แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันให้นานๆอย่าเพิ่งจากกัน แต่พอจากแล้วเราไม่ได้ฝึกใจไว้ไม่ได้ทำใจไว้ล่วงหน้า ไม่ได้เตรียมใจไว้ล่วงหน้าก็เศร้าโศกเสียใจ อะไรอาวรณ์ทุกข์เศร้าโศกเสียใจ ไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะรู้เท่าทันตรงนี้ นอกเสียจากว่าคนนั้นจะเข้ามาสู่การศึกษา หลักความจริงคือสัจธรรม เพราะพวกเราหนีไม่พ้น ใครจะดีขนาดไหนจะรวยขนาดไหนจะสวยจะมียศตำแหน่งสูงส่งขนาดไหน ก็หนีไม่พ้นความแก่เจ็บตาย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านมีบุญหนักศักย์ใหญ่มีบุญบารมีเป็นพระอรหันต์ไม่มีความทุกข์ในใจท่านก็หนีไม่ได้ แต่ท่านเข้าใจท่านหนีได้ทางใจ ท่านปล่อยวางได้ท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นท่านรู้ว่าสังขารนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านบอกพวกเรา ให้อย่ายึดมั่นถือมั่นนะ ให้รู้นะว่าร่างกายนี้ต้องตายนะ ทำไมพระองค์อยากบอกให้พวกเราไม่ประมาทอย่าว่าตนเองยังไม่แก่ยังไม่ตายง่ายอย่าว่ายังหนุ่มยังสาว ยังไม่มีโรคมีภัยเพราะความเจ็บความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายบอก มันจะทำให้เราได้ รับทุกข์ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม การระลึกถึงความตายเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกรรมฐานที่จะทำให้เราปล่อยวางได้ดีที่สุด เพราะคือการคิดถึงความตายทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าระลึกถึงความตายทุกลมหายใจคือเรามรณานุสติกรรมฐาน เพราะพวกเราประมาทเพราะพวกเราเพลิดเพลินจึงลืมความตาย เมื่อเราประมาทเมื่อเราเพลิดเพลินแล้วพวกเราก็เลยเป็นทุกข์ เวลาพลัดพรากจากของรักของชอบใจเพราะไม่มีสติไม่ได้มีความกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ไม่ได้มาน้อมเข้ามาถึงความจริงสัจธรรม ถ้าใครสวดอภิณหปัจจเวกเหมือนพระสงฆ์ได้สวด ก่อนที่จะสวดมาติกา เรามีความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา ถ้าใครได้สวดบทพระธรรมตรงนี้ทุกวันทุกวันก่อนนอน ทุกวันก่อนนอนเนี่ยถ้าคนไหนทำได้คนนั้นจะปล่อยวางในโลกนี้ได้อย่างมาก เวลาเจอปัญหา ลูกตายเสียพ่อเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจ จะทำใจได้มากกว่าคนอื่นจะวางใจได้มาก จะไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะเราเห็นแล้วว่ามันเป็นธรรมดา คำว่าธรรมดาก็คือธรรมชาติคือสัจธรรม ที่ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ หนีไม่พ้น จะมียศมีเดชมีอำนาจวาสนามีเงินมีทองมากก็หนีไม่พ้น ตรงนี้พวกเราจะต้องมา กระทำไว้ในใจทุกคนไม่ว่าญาติโยมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามจะเป็นบุรุษก็ตามเป็นสตรีก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม อภิณหปัจจเวกนี้ให้พวกเธอพิจารณาอยู่เนืองๆเมื่อพวกเธอพิจารณาอยู่เนืองๆแล้วพวกเธอจะละสังโยชน์ได้ สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัดจิตใจคือกิเลสที่มันร้อยลัดจิตใจอุปทานที่เขาไปยึดมั่นมั่นหมายว่าเป็นเราของเรา มันจะละตัวสักกายทิฏฐิว่าเป็นเราของเราได้ มันจะไม่ลืมความตาย ถ้าเราพิจารณาตัวนี้มันจะไม่ลืมความตายมันจะรู้ว่าร่างกายนี้ตายแท้แน่นอน ร่างกายนี้เป็นทุกข์ไม่เที่ยงแน่นอนมันจะไม่ลืมมันจะไม่ประมาท แต่พวกเราลืมตรงนี้มันก็เลยประมาท ไม่ได้สนใจ คิดเรื่องอื่นทั้งวันพูดเรื่องอื่นทั้งวันได้ทำเรื่องอื่นทั้งวันได้แต่จะมาคิดเรื่องความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้เคยคิดเลย นี่คือความจริงที่พวกเราจะต้องยอมรับ ว่าเราเคยคิดบ้างไหมแต่ละวัน เคยคิดไหมว่าเราจะแก่เราจะเจ็บเราจะตาย ไม่ค่อยมี มีหนำซ้ำว่าเป็นเรื่องไม่เป็นมงคล ว่าอย่ามาบอกหน้าเรื่องความตายมาเป็นมงคลแต่ตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องมงคล มรณานุสติกรรมฐานนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ด้วย เป็นไปเพื่อจะทำให้เราไม่ประมาท แต่ส่วนมากเราไม่คิดถึงเรื่องนี้มันเลยประมาท พวกเรามางานศพผอ.อเนกขอให้พวกเราได้เข้าใจอย่างน้อยๆให้ได้คิดสักนิดนึงเตือนตนเองสักนิดนึงว่าวันนี้เรามางานศพผอ.อเนกวันหน้าคนอื่นอาจจะมางานศพเรา เตรียมตัวไว้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแล้งก่อนออกจากเดินทาง เตรียมจิตเตรียมใจก่อนจะพลัดพราก วันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้รับความพลัดพรากเราก็ต้องจะตาย พระสงฆ์อยู่ตรงนี้อาตมาก็จะตาย ไม่มีทางที่จะไม่มีใครตายเกิดมาเพื่อตาย จะตายช้าตายเร็วเท่านั้น แต่สิ่งที่ก่อนจะตาย เราได้ทำความดีไว้มากน้อยขนาดไหน จะเป็นแบบอย่างต้นอย่าง ให้ลูกหลานได้เอาเป็นแบบอย่างได้ไหม จะเป็นผู้มีทานมีศีลมีภาวนาให้ได้ไหม อันนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจสิ่งที่พวกเราที่จะต้องพิจารณา อย่าได้มางานศพเฉพาะมาเฉพาะ มาวางดอกไม้มาพ่อเป็นพิธีพ่อรับเชิญ ให้มาปรงธรรมสังเวช มาเตือนสติเจ้าของ ให้ตนเองให้มันได้สักนิดนึง ให้คิดสักครั้งหนึ่งว่าฉันก็จะตายเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องมา ปรงธรรมสังเวชได้มาเห็นว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อันนี้พวกเราได้พิจารณา ได้เห็นไหมว่ามันเป็นอย่างนี้ ควรที่จะปลงธรรมสังเวช ธรรมิกถาหน้าเชิงตะกอนวันนี้เห็นสมควรเจเวลา ขอให้ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมงานผอ.นะ อเนกภาชิมก็ให้ได้เตือนสติของพวกเราแต่ละคนทุกคน บุญใดกุศลใดที่ลูกหลานญาติพี่น้องที่ทำบุญให้ กับผอ.เนกวันนี้ตลอดแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมก็ขอบุญกุศลนี้ได้ไปถึงผอ.เนกผาเข็มได้มารับบุญกุศลกับญาติพี่น้องกับภรรยากับลูกกับหลาน ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป แล้วบุญกุศลส่วนนี้ก็ขอให้สะท้อนย้อนกลับปกปักรักษาผู้เป็นภรรยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานผอ.เอนกผาเข็มในวันนี้ขอให้เป็นผู้มีความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในศีลในธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ เตรียมน้ำกรวดเด้อรับพรเจ้าภาพมีน้ำเตรียมน้ำ ท่านธรรมยังสามัญญานุโมทนาคาทายโยพนามาเส ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารา ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อินจิตังปฏิตังตุมหา ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิมปะเมวะสเมชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอ ความ
ดำริทาง
ปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมานิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัมภโรโค วินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเต็มภวันวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่าน
จงเป็น
ผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นดีภวตุสัพพมังคลา ขอ สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
รัง
ขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพังพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ